สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งในรายการเล่าเรื่องคืนหลอน กับผมพรชัย วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษมาเล่าประสบการณ์สุดสะพรึง ที่ไม่มีใครกล้าลืม นั่นก็คือแพรวาครับ สวัสดีครับแพรวา
สวัสดีค่ะพี่พรชัย และสวัสดีทุกคนที่กำลังฟังอยู่ค่ะ วันนี้แพรวาจะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ซึ่งเปลี่ยนชีวิตของแพรวาไปตลอดกาลค่ะ
ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วครับ แพรวาอยากให้เล่าตั้งแต่ต้นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแพรวาบ้างครับ
ค่ะ เรื่องมันเริ่มต้นตอนที่แพรวาอายุประมาณ สิบเก้า ปีค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งมากกับชีวิตเรียนและความรักค่ะ แพรวาได้ตัดสินใจทำแท้งโดยที่ไม่ได้บอกใคร เพราะกลัวคนรอบข้างจะตำหนิ หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติในชีวิตค่ะ
อะไรที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นครับ
คือทุกคืนก่อนนอนจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมานั่งบนหลังเรา มันหนักมากจนหายใจแทบไม่ออกค่ะ บางคืนก็ได้ยินเสียงเด็กเล็กหัวเราะเบาๆ หรือเสียงร้องไห้แผ่วๆอยู่รอบตัว
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ แล้วแพรวารู้ไหมครับว่าเสียงหรือสิ่งนั้นมาจากไหน
ไม่แน่ใจค่ะ แต่เพื่อนสนิทของแพรวาบอกว่า อาจจะเป็นวิญญาณเด็กที่เราไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงดู หรือที่เรียกกันว่าเงาเด็กน้อยขี่คอค่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ แล้วแพรวารู้สึกอย่างไรตอนที่ได้ยินคำนี้อะครับ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะ แต่พอได้ลองค้นคว้าหาข้อมูล ก็เริ่มเห็นว่ามีคนที่เจอเหตุการณ์คล้ายๆกันเยอะเหมือนกัน ซึ่งมันก็ทำให้แพรวารู้สึกกลัวมากขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีลักษณะอย่างไรบ้างครับ
เหมือนมีเงาผอมบางสีดำเข้ามากดดันและตามติดตลอดเวลา เวลาทำอะไรคนเดียวจะรู้สึกมีสายตาจับจ้อง บางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีน้ำหนักที่หลังหรือไหล่เหมือนมีใครมานั่งขี่ค่ะ
ฟังแล้วเหมือนกับว่าชีวิตประจำวันของแพรวาถูกครอบงำด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเท่านั้นนะคะ บางคืนแพรวาก็ถูกปลุกขึ้นมาด้วยเสียงร้องไห้หรือเสียงเด็กเล็กที่ฟังแล้วเจ็บปวดใจมาก บางครั้งถึงขั้นร้องไห้ไปกับเสียงนั้นด้วยค่ะ
เป็นเรื่องที่หนักใจมากครับ แพรวารับมือกับสถานการณ์แบบนี้อย่างไรบ้างครับ
ตอนแรกก็พยายามไม่สนใจ หวังว่ามันจะหายไปเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันกลับยิ่งแย่ลง ทำให้แพรวาต้องไปขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณ และลองทำพิธีกรรมหลายอย่างเพื่อช่วยปลดปล่อยวิญญาณนั้น
แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไรครับ
หลังจากทำพิธีกรรม พอรู้สึกว่าสิ่งที่กดดันเรามัดหนักมากขึ้น ลดลงบ้าง แต่ก็ยังมีบางครั้งที่รู้สึกเหมือนเงานั้นยังตามติดอยู่ ไม่หายไปหมด แต่ก็เริ่มอยู่กับมันได้มากขึ้นค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญของแพรวาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แพรวาอยากบอกทุกคนว่า การตัดสินใจบางอย่างในชีวิตนั้น มีผลต่อจิตใจและวิญญาณของเรามากกว่าที่คิด และถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือหรือพูดคุยกับคนที่เข้าใจค่ะ
แพรวาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า ตอนแรกที่รู้ว่าตัวเองตั้งท้องเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ
ตอนนั้นรู้สึกช็อกมากค่ะพี่ ยังไม่พร้อมทั้งเรื่องร่างกายและจิตใจเลยค่ะ แล้วบ้านก็ไม่ได้สนับสนุนด้วย กลัวคนรอบข้างรู้ แล้วก็กลัวว่าจะไม่มีใครช่วย
เข้าใจครับ มันคงหนักใจมากครับ ผมอยากให้แพรวาเล่าถึงขั้นตอนที่ตัดสินใจว่าต้องทำแท้งให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆ ก็ตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ตอนแรกอยากเก็บลูกไว้ แต่มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยจริงๆ ทั้งเรื่องเรียน เรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ความรู้สึกว่าตัวเองยังเด็กเกินไป สุดท้ายเลยตัดสินใจทำแท้ง
แล้วตอนที่ไปทำแท้งเป็นยังไงบ้างครับ มีอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้รู้สึกกลัวหรือเจ็บปวดเป็นพิเศษไหมครับ
คือวันนั้นทั้งกลัวทั้งเจ็บปวดมาก ตอนทำก็เจ็บจนแทบจะทนไม่ไหว แต่ก็ไม่อยากร้องไห้ กลัวคนอื่นจะรู้ แล้วพอกลับบ้านก็เริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆรอบตัว บางทีเหมือนมีเด็กตัวเล็กๆมาเดินตาม หรือบางทีก็ได้ยินเสียงเล็กๆ เหมือนเสียงเด็กเรียกชื่อ แต่พอหันไปก็ไม่มีใครเลย
อืม ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับ แล้วเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนครับ
ช่วงแรกๆ เกิดขึ้นบ่อยมาก คือแทบทุกคืนเลย บางคืนเสียงลากอะไรบางอย่างก็ได้ยิน หรือเหมือนมีน้ำหนักมากๆมาทับที่อก
แบบนี้มันน่ากลัวจริง ๆ ครับ ได้ยินเสียงเด็กร้องดังมากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ พี่พรชัย เสียงมันเหมือนเด็กผู้ชายอายุสักสี่ห้าขวบเลยค่ะ ร้องแบบแม่แม่แม่ แล้วมันเหมือนจะอยู่ในห้องฉันเลย ทั้งที่ฉันอยู่คนเดียว ฉันพยายามเปิดไฟ เปิดหน้าต่าง แต่เสียงไม่หายค่ะ เหมือนเด็กมันเดินวนในห้อง
ตอนนั้นกลัวแค่ไหนครับ
คือฉันร้องไห้เลยค่ะ หนีไม่ได้ หูอื้อ ใจสั่นไปหมด ได้แต่ยกมือไหว้ ร้องขอโทษ ขอโทษที่เคยทำไป ฉันไม่เคยบอกใคร แต่วันนั้นฉันยอมรับว่าเคยทำแท้งค่ะ ตอนอายุ สิบเจ็ด คือฉันโง่ด้วย คิดไม่เป็น แฟนก็ไม่เอา พอไปทำแล้วรู้สึกผิดแต่เก็บไว้ ไม่เคยสารภาพกับใคร
ครับ เจ็บปวดมากเลยครับ ขอบคุณที่ไว้ใจเล่าให้ฟังนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ ฉันกลัวมาก มันไม่ใช่เสียงในหัว มันคือเสียงจริงๆ เด็กเดิน ข้าวของขยับ มีเงาเล็กๆข้างเตียง แล้วเสียงมันเปลี่ยนจากร้องเป็นเหมือนขู่ เหมือนโกรธ พูดว่าอย่าทิ้ง
อย่าทิ้ง ขนลุกเลยครับ
ใช่ค่ะ ฉันพยายามลุกหนี แต่ขาแข็ง ทำได้แค่พึมพำขอโทษ ฉันสัญญาจะทำบุญ จะถวายสังฆทาน แต่เสียงมันยิ่งดังขึ้น พอฉันกรีดออกมาไฟในห้องก็ดับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
ฉันสลบไปค่ะ ตื่นมาก็เช้าแล้ว เพื่อนมาเคาะห้อง บอกได้ยินเสียงฉันกรีดทั้งคืน เขากลัวจะเป็นอะไร พอเปิดไฟได้ห้องก็รก มีรอยเท้าเล็กๆ เป็นดินโคลนทั่วพื้น
โห นี่คือหลักฐานที่เพื่อนก็เห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อนฉันสองคนมาเห็นกันเลย ตอนนั้นฉันร้องไห้กอดกัน ไม่กล้าอยู่หอแล้ว ต้องย้ายออกเลยค่ะ
แล้วเรื่องจบแค่นั้นไหมครับ
ไม่ค่ะพี่ พอย้ายหอฉันฝันร้ายทุกคืน ฝันเห็นเด็กคนเดิม มานั่งทับอก มองหน้าฉันทั้งน้ำตา บอกว่าแม่ทำไม บางคืนฉันเหมือนขยับตัวไม่ได้ มีน้ำหนักกดทั้งตัว กลิ่นสาบเด็กๆ แล้วได้ยินเสียงลมหายใจ
หลอนมากครับ
ใช่ค่ะพี่ ฉันเลยเริ่มไปทำบุญ ทำสังฆทาน อุทิศส่วนกุศล กรวดน้ำทุกครั้งที่ทำบุญ แต่ฝันมันยังมาเป็นพักๆ เหมือนเขายังอยู่กับฉัน
หลายคนเชื่อว่าจิตเด็กยังผูกอยู่กับแม่
ใช่ค่ะ ฉันรู้สึกว่ามันคือกรรมของฉัน ฉันก็ยอมรับนะคะ แค่หวังว่าสักวันเขาจะอโหสิกรรม ฉันไม่โทษใครเลยนอกจากตัวเอง
คุณกล้าหาญมากที่พูดแบบนี้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ คือฉันอยากบอกทุกคนที่ฟังว่าอย่าทำแบบฉันเลยนะคะ อย่าเห็นแก่ความสบายชั่วคราว แล้วต้องอยู่กับบาปแบบนี้ มันตามหลอกจริงๆค่ะ
ครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่กล้าเล่า แต่เธอเลือกจะพูดตรงๆ ผมเชื่อว่าคนฟังจะได้คิดเยอะเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ
ครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญครับ ใครที่ฟังอยู่แล้วมีเรื่องเล่า มีประสบการณ์คล้ายๆกัน หรืออยากแชร์เรื่องหลอนๆของตัวเอง ลองพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ ผมกับทีมงานจะได้มีโอกาสนำมาเล่าต่อในรายการ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆ ตอนใหม่ๆ จากช่อง เล่าเรื่องคืนหลอนด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณแพรวาที่มาแบ่งปันเรื่องราวสุดสะเทือนใจ และขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ